นะครับ ถึงฝ่ายปกครอง ถึงพระสงฆ์องค์เจ้า ถึงผู้สูงอายุ ถึงฝ่ายอบตเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ผมมีประเด็นที่อยากจะมาอู้กับเขาว่า เรื่องเยาวชนเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่หมู่เขาทั้งหลายได้ความสำคัญกับหลอนเยาวชนมาตลอด
ที่นี่เราแยกกันทำหลายภาคส่วนมากนะครับ โดยเฉพาะอย่างเรื่องเรื่องเยาวชนเนี่ย เราไม่ได้ทำเฉพาะอบตส่วนเดียว เราพยายามกระจายให้บุคคลชุมชน และก็กลุ่มพลังมวลชนต่างๆในชุมชน ได้เข้ามามีส่วนร่วมในการทำกิจกรรมร่วมกับเด็ก หรือว่ามีส่วนที่จะให้เขามีสถานที่อยู่ หรือทำให้เขามีกิจกรรมทำอย่างต่อเนื่อง ผมคิดว่าเป็นสิ่งที่น่าสนใจแล้วก็น่าทำแล้วมันเป็น หน้าที่ของอบตด้วยที่จะต้องทำในเรื่องนี้ ถึงแม้ไม่มี กฎหมายไม่มียุทธศาสตร์อะไรก็แล้วแต่เราก็ต้องทำเพราะมันเป็นหน้าที่ที่จะต้องทำอยู่แล้ว แล้วก็ทำแล้วมันมีความสุขด้วย
เนี่ยเป็นผู้นำมาได้สาวกว่าปีนะที่นักเรียนนี่นะ ข้อมูลจริงๆจัดหัว
คือขบวนการแก้ไขปัญหาเราจะเน้นการใช้เวทีชาวบ้านเป็นหลัก ไม่ว่าปัญหาใหญ่ปัญหาเล็กนะ เช่นปัญหาเล็กเด็กนักเรียนเป็นเป็นเหานะ ตำบลน้ำเกียนเราต้องจัดเวที จัดเวทีชาวบ้านนะเอาปัญหาโยนลง กลางเวทีตอนนี้มีสี่สิบสองขุนศึกนะที่น้ำเกียนนะแล้วที่มาช่วยกันแก้นะ แล้วก็เอาปัญหาโยนลงให้กรรมการช่วยกันคิดว่าเหาเด็กเด็กนักเรียนเป็นเหาจะทำยังไง บางคนก็เด็กไปวัดก็ต้อง ให้พระจัดการเนี่ยเด็กไปบ้านก็ให้ผู้ปกครองหรือให้กำนันผู้ใหญ่บ้านช่วยกันจัดการเลี้ยงเหาเด็กไปอนามัยหมอต้องจัดการเหาเด็กไปโรงเรียนผอ.ต้องจัดการเหาเนี่ย ก็ปรากฏว่าเหาไปไหนไม่ได้นะ ขบวนการความคิดร่วมกันช่วยกันแก้ไขเหาเหาไปไหนไม่ได้ ตายหมดเลยนะเหานะ
ไปไหนก็โดนกำจัด
ไปไหนก็โดนกำจัดแต่เพราะว่าเราเอามาคิดกันอีกว่าถ้าเราเอาไปแก้ไขปัญหายาเสพติดอ่ะ ถ้ายาเสพติดไปไหนเหมือนกับเหาไปเนี่ยถ้าเราช่วยกันแก้นะ ยาเสพติดก็ไปไหนไม่ได้เหมือนกัน
ที่เขาเดินตั้งแต่บ้านมู
ไม่ก็อาจจะให้พวกก็ได้
อืม คืออบตเขาจะมาแบบ ให้ให้ดูเลยว่าเขาจะมาประชุมกันแล้วก็มันจะมีแม่บ้านกับเยาวชนคราวนี้อบตเขาเสนอมาหาเราว่าเอออยากจะทำโครงการกิจกรรมอะไรก็ให้เขียนลงในกระดาษเนาะแล้วอบตเขาก็จะ คัดเอาว่าเออโครงการยังไง
โครงการไหนควรจะทำ
เออ
ทางอบตเองก็บรรจุเรื่องที่อยากจะทำเรื่องที่เกิดความต้องการของเด็กและเยาวชนมาใช้มาไว้ในแผน แล้วก็ผลักดันให้เป็นข้อบัญญัติให้เกิดเป็นงบประมาณ แล้วก็เอางบประมาณเนี่ย ส่งกลับลงไปให้กลุ่มคนหรือองค์กรพัฒนาคุณภาพชีวิตใช้ในการทำงานกิจกรรมเกี่ยวกับ เด็กและเยาวชนต่อไป
น่าอยู่มากเลยค่ะเพราะว่ามันเหมือน เออบรรยากาศแบบ ที่พักอยู่อาศัยมัน มันไม่มีที่ไหนที่สุขใจเหมือนบ้านน้ำเกียนของเราอีกแล้วอะค่ะ
ผลสำเร็จที่ทำได้หรือว่าที่อยากจะ สะท้อนให้คนส่วนใหญ่เห็นก็คือว่า ต้องให้โอกาสเขาต้องพยายามมีกิจกรรมหรือมีสิ่งที่เขาอยากจะทำน่ะให้เขาทำอย่างต่อเนื่องและที่สำคัญอีกประการหนึ่งก็คือ ให้เขามามีบทบาทในการกำหนดกิจกรรมและก็บทบาทในการกำหนดทิศทางที่เขาอยากจะทำเท่านั้นเองครับ
ถ้าเราวางรูปแบบของการ ทำงานในระดับ ท้องถิ่นเนี่ยให้ได้ ดีกว่าที่เป็นมานะครับมีการทำงาน สามประสานทั้งภาครัฐภาคประชาชนภาควิชาการอย่างที่ว่าเนี่ย บางทีนี่จะเป็น จุดเปลี่ยนของประเทศที่ทำให้ เราเห็นงานด้านเด็กเยาวชนงานด้านสังคมงานด้านครอบครัวเนี่ย ลงหลักปักฐานแล้วก็เป็น รากฐานในความเข้มแข็งของสังคมไทยในอนาคตนะครับเป็น เรื่องที่ดีสำหรับเด็กๆไทยทุกคนนะครับไม่ว่าจะอยู่ท้องถิ่นไหนแล้วก็เป็นความชื่นใจของพวกเราผู้ใหญ่ทุกคนนะครับที่เราหวังว่าเราจะฝาก อนาคตที่ มั่นคงผาสุกเนี่ยให้อยู่ในมือของลูกหลานของเราทุกคน